น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ7รอบ ในสารคดีชุด 84 กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
เรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆที่จารึกอยู่บนศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญชิ้นหนึ่ง ซึ่งสะท้อนสภาพบ้านเมืองการปกครองเศรษฐกิจและสังคมในสมัยสุโขทัยได้อย่างชัดเจน รวมทั้งข้อความที่ปรากฏบนด้านหลังของเหรียญกระสาบที่ระลึกและเหรียญที่ระลึก ยังย้ำเตือนถึงความเป็นมาอันยาวนานของอักษรไทยที่ถือกำเนิดมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ในวาระครบ 700 ปีของการกำเนิดตัวอักษรไทยหรือลายสือไทยเมื่อพุทธศักราช 2526 ที่ผ่านมา ได้มีการจัดสร้างเหรียญเพื่อเป็นที่ระลึก สำหรับเหรียญกระสาบที่ระลึกนั้นด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปสมมุติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สถิตเหนือพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ พร้อมกับมีรูปเจดีย์วัดมหาธาตุของสุโขทัยอยู่ด้านหลัง ส่วนเหรียญที่ระลึกออกแบบให้ดูคล้ายกัน คือมีพระบรมรูปสมมุติพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงถือหนังสือประทับนั่ง และภาพบุคคลกำลังจารึกลายสือไทยอยู่เบื้องหลัง ทั้งหมดนั้นก็ด้วยเจตนาให้ประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระปรีชาสามารถของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่ได้ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยหรือลายสือไทย ซึ่งถือเป็นมรดกอันทรงคุณค่าของคนไทย